สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ เลขดับค่ะทุกคนเลขดับนะคะ มีใครหมานเลขธูปกันไหมเนาะแอดดีใจด้วยนะคะ แอดก็มาลงแนวทางเลขดับให้ก่อนเลยนะคะ งวดก่อนนะคะ มาดูกันเลยเนาะงวดก่อนก็ให้ไปที่ดับหกนะคะ ทุกคนก็ดับอยู่นะคะ ดับอยู่อีกแล้วบนล่างเลยนะคะ ดับอยู่บนล่างเลยนะคะ เออห้าเออเจ็ดสองหนึ่งแปดเจ็ดนะคะ ให้ดับหกก็ดับอยู่บนล่างเลยนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณากันดูนะคะ จะดับบนดับล่างอยู่ยังไงก็พิจารณากันดูเด้อแอดก็ทำให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ งวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แอดเขียนวันที่ถูกเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ให้ไปที่ดับห้าค่ะ ดับห้าค่ะทุกคน เลขอารมณ์ดีนะคะ เลขอารมณ์ดีดับแล้วนะคะ ดูจากสถิติที่ผ่านมาได้เลยนะคะ ก็ถือว่าดับดับดีอยู่นะคะ ทุกคน ก็แล้วแต่ช่วงนะคะ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะก็ถ้าไม่เอาแบบว่าบนล่างเลยนะคะ ทั้งหมดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดงวดนะคะสิบเอ็ดงวดดับอยู่ ตัดออกไปสามงวดนะคะ ถือว่าเอาเอาแบบว่าตัดออกไปสามงวดเลยเหลือกี่งวดคือเก้าเก้าสิบสิบเอ็ด แปดงวดบ่แปดแปดเก้า สิบเนาะสิบเอ็ดเออดับอยู่แปดงวด เอานี่เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ดับหกนะคะ ดับหกทุกคนให้ไปที่ดับหกนะคะ เจ็ดสองหนึ่งแปดเจ็ดหวยออกงวดนี้ให้ไปที่งวดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้าให้ไปที่ดับสี่ค่ะทุกคนโอ้ยขออภัย <laughs> ให้ไปที่ดับห้านะคะ โอ้หวยจะมายังไงเนาะเลขอารมณ์ดีดับค่ะดูจากสถิติได้เลยนะคะ งวดสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่ากระดาษหมดแล้วคงได้ขึ้นได้ขึ้นงวดใหม่นะคะ แอดจะให้ดูสถิติอย่างนี้ด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันจะได้ดูง่ายนะคะ แนวทางของแอดก็มีหลายสูตรหลายแนวทางนะคะ ทุกคนก็เอาไปพินิจพิจารณากันดูชอบสูตรไหนแนวทางไหนเนาะ มีทั้งเลขธูปเลขสูตรนะคะ โอ้เลขสูตรก็หลายสูตรค่ะ เอฟ ซี ว่าโอ้ยข่อยไปบ่ถือว่าซั่น เอาเลือกเอาจะดวงไผดวงมันเอแอดก็เฮ็ดแปดล้าน พันแปดล้านสูตรเนาะแล้วแต่อารมณ์ค่ะ บางวันก็ แล้วแต่สิเฮ็ดสูตรใดได้เดี๋ยวนี้แอดก็หาจับของแอดไปเด้อจ้ะแต่ว่าส่วนตัวก็ไป ไปสูตรที่ตัวเองเลือกแค่สูตรเดียวนะคะ แล้วก็เลขธูปค่ะ ส่วนตัวก็ต้องตัดสินใจเลือกเอานะคะ กะตัดสินใจผิดคือกัน ตัดสินใจผิดพลาดนะคะทุกคนให้ไปที่ดับห้าทุกคนว่ามันเป็นยังไงคะ โอเคไหมเนาะ เอานี่นะคะทุกคนแอดค่าแต่คิดหวยอยู่มัวแต่คิดสูตรสิบหกหางอยู่นะคะกำลังคิดอยู่ทำไมมันมาอย่างนี้นะน่าเสียดายมากนะคะ โอ้ยจักสิไปแนวใดละบาทนี่แอดก็ได้ จักสิไปสูตรใดสงสัยวันจันทร์จะได้ไปแค่เลขธูปนะคะพักเลขสูตรก่อน แต่สูตรสูตรดั้งเดิมนี่เดินดีค่ะกำลังเล็งสูตรดั้งเดิมนะคะแต่ว่า ใจมันคือโบมักโบจ้าจักมันเป็นเอียงก็เดียวนี้ ต้องรอดูนะคะจะไปสูตรไหนแอดก็เลือกบ่ถือค่ะทุกคนก็ตัดสินใจกันเอานะคะ มีทั้งสูตรร้านมีทั้งสูตรแอดนะคะแอดก็ลงให้ดูเป็นแนวทางก็ อาจจะ ดูดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้เลขดับนะคะอันนี้แนวทางเลขดับ <laughs> ก็กำลังอัดคลิปเลขดับแต่ว่าดูสูตรสิบหกหางนะคะแอดโอ้เก่งขนาดแยกประสาทอยู่จ้ะ นี่เลยนะคะแอดทำสถิติให้ดูนะคะก็คือจะได้ดูง่ายๆค่ะทุกคน จะได้แบบว่าเอองวดก่อนมันดับอะไรดับอยู่ไหมนะคะจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะทำอย่างนี้โอเคไหมก็ ก็คงจะโอเคแหละนะคะทุกคนเพราะว่าทุกคนได้เห็น ได้เห็นสถิติด้วยเนาะ เอาดูกันค่ะทุกคน เจ็ดสองหนึ่งแปดสองดับอยู่เฮ้ยดับหกดับอยู่อีหลีวะ โอ้มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะก็มาเม้นเนาะบอกว่าโอ้ดับอยู่แน่นอนแอดหกโอ้สูตรเพิ่นก็แม่นค่ะ หลายๆท่านนะคะสูตรแม่นเลยนะคะ เอาไปพิจารณากันดูค่ะงวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ ให้ไปที่ดับห้านะคะให้ไปที่ดับห้า วันที่ยี่สิบเก้าวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าให้ไปที่ดับห้านะคะเลขอารมณ์ดีหา <coughs> โอ้ยตาย <coughs> มาเลขทูบกันไหมเนาะ ได้เลขทูบกันไหมวันจันทร์ก็เดี๋ยวมีเลขทูบให้เดี๋ยวแอดก็จุดเวลาเดิมนั่นแหละค่ะเพิ่มเติมก็คือตอนแอดตื่นนะคะ แอดตื่นตอนใดกะอย่าสิเร่งแอดได้ทุกคนห้ามเร่งแอดได้เลขทูบนี่เร่งบ่ได้เด้ค่ะเพราะว่าแอดตื่นสายค่ะ แอดบ่ได้จุดแล้วอัดคลิปไว้ได้ต้องตื่นปุ๊บแล้วมาจุดนะคะแล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนนะคะ ใครมีโชคมีลาภก็ดีใจด้วยนะคะใครที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ใครที่โชคดีนะคะใครที่โชคดีทุกท่าน ก็พิจารณากันดูนะคะ บางท่านไม่ถูกก็อาจจะมีอารมณ์หน่อยเนาะแอดก็เข้าใจเด้อจ้ะก็ มิ้นได้นะคะเบาๆเด้อเพราะว่าส่วนตัวแอดก็ทำให้ดูเป็นเพียงแนวทางแอดก็เน้นก็ย้ำแล้วนะคะ ทำให้ดูเป็นแนวทางเนาะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะแอดก็เน้นก็ย้ำแล้วเพราะส่วนตัวแอดเองนะคะแอดก็ยังไปไม่ถูกนะคะ แอดก็ยังไปไม่ถูกนะคะถ้าไปถูกแอดก็คงรวยแล้วล่ะค่ะแต่ว่าโชคดีนะคะยังมีโชคที่ว่าหลุดอันนึงได้อันนึงนะคะ เลขธูปนี่เป็นอะไรที่สุดๆแล้วนะคะสำหรับบ้านแอดนะคะ ถูกไม่ถูกก็ตามค่ะ แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ดวงใครดวงมันบางท่านก็อาจจะ กะเอาสามตัวเนาะแต่ว่าสามตัวนี่ถูกยากค่ะทุกคน ขนาดเลขสูตรเลขคำนวณคำนวณกันแล้วคำนวณกันอีกก็ยังถูกยากนะคะสามตัวนะคะถ้าวินสามสี่ร้อยหางนั่น ได้แน่นอนค่ะ แต่เจ้าตัววินจะเข้าไหมนะคะสูตรล้านก็เข้าไปเนาะหลายสูตรค่ะ ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเน้นย้ำค่ะเน้นย้ำแนวทางแอดก็อยากทำแนวทางให้ถูกอยู่นะคะ อยากให้เข้าทุกสูตรนั่นแหละค่ะแต่ว่าสูตรมันไม่เข้าก็จ้าสิว่าแนวใดเนาะ ขนาดเจ้าของสูตรยังไปบ่ถือคือกันอยู่ ขนาดเจ้าของสูตรไปสิบหกหางก็ตายเหมือนกันนะคะแต่ว่าได้เลขธูปมาช่วยนะคะ นี่แหละค่ะเขาก็ว่าดวงนำสูตรนำเนาะ เราก็จักสิว่าแนวใดเนาะจ้ะ กะอย่าสิว่ากันเด้อมันเพียงเพียงแค่แนวทางนะคะมันมีเข้ามีหลุดนะคะ บางท่านบ่ถือแอดก็เข้าใจค่ะเข้าใจบางท่านก็มาเม้นแบบใส่อารมณ์นิดนึงเนาะแอดก็เข้าใจค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็ เห็นใจกันไปค่ะทุกคนสู้กันไปนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันไปนะคะแอดก็จักสิว่าแนวใดเนาะเจ้าของสูตรก็ตายคือกันค่ะ <laughs> ไปว่าถืออย่าโอ้ดวงโอ้แต่เสียดายสูตรดังเดิมค่ะ รู้ทั้งรู้ว่าสูตรดังเดิมเดินเนี่ย แต่ใจมันมักสิบหกหางมันตีเนาะ <coughs> จังไดจังมาเขาเขารุดรุดแนวนี้เนาะบาดนี้ ไอ้งวดหน้าจักสิว่าแนวใด จักหน่อยข่อยก็สิไปแตะเลขธูป เลขสูตรเอาไว้เบิ่ง เอาดูเป็นแนวทางนะคะทุกคนโอ้หลายๆท่านก็ไปแต่เลขธูปเด้ หลายๆท่านได้เต็มๆเลยเนาะ โอ้ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยงวดหน้าเราสู้กันใหม่นะคะทุกคน ปังๆเดี๋ยวสิพาแตกสามตัวอยู่ดอกเจ้าที่ว่า เดาเอาค่ะ เอานี่นะคะอันนี้เป็นคลิปเลขดับนะคะมีแต่เลขดับล้วนๆเลยให้ดูเลขดับเนาะเดี๋ยวทุกๆแนวทางจะทยอยลงให้นะคะแต่ว่าที่จริงสูตรร้านก็เอามาส่งเลยได้โอ้กระพูดกระพูดเนาะว่าแต่หวยออกคอของแอดโหลดได้อยู่นี่ มันเฮ็ดไว้ค่ะ นั่งเฮ็ดตั้งแต่สนหวยบ่ทันได้ออกจักมันหูผลอยู่บุ เดี๋ยวแต่อารมณ์นางค่ะทุกคนพิจารณากันดูไผสิไปสูตรใด ไผสิไปสูตรแอดก็ไปโอ้ข่อยไปสูตรใดน้อว่าสันมาจมให้ เอฟ ซี ฟัง <laughs> อ่าให้ไปที่ดับห้านะคะทุกคนเข้าที่หวยของเราเนาะให้ไปที่ดับห้าเอ้างวดวันจันทร์นะคะก็เจอกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้หมานขอให้ปังขอให้ทุกแนวทางเป็นแนวทางที่ดีนะคะเป็นแนวทางที่ทุกคนหมานทุกคนเฮงนะคะขอให้ไปให้ถูกสูตรเด้อจะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ